สวัสดีครับทุกคนในช่องของกันวาโนเอ็กซ์ดี นะครับ วันนี้จะมาเล่นเกม เดี๋ยวผมแปะ หน้าเกมไว้ให้เนี่ยเกมเกมเนี้ย ผมไปเล่นมา โคตรสนุกอ่ะ ครับ สำหรับผมมัน มันคือสนุกมากเลยมันคือการ เออเนี่ยแหละ ผมอะ เล่นจน ได้คาตานามาแล้วเอออาวุธเริ่มเกมของมันนะมันคือบอล และเวลาเราไปกัดหรือไปโดนสีขาวๆนะครับเราก็จะกลายเป็น เดี๋ยวเราปรับแสงสักพักนึง เวลาเราไปเหยียบสีขาวๆใสๆเราจะกลายเป็นแบบ หน้ายิ้ม หน้ายิ้มมันจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีสำหรับเกมเกมนี้ และถ้าเราเห็นคนที่ชื่อสีแดงครับอย่าไปเข้าใกล้มันหรือว่าเราอ่ะต้องสู้ถ้าสมมติว่ามันมันกำลังกัดเพื่อนอยู่แล้วก็ใช้อาวุธที่ เราต้องไปเก็บจากตรงนี้นะเนี่ย เราสามารถเก็บขวดได้เลยตรงเนี้ยมาอยู่แถวๆเนี้ยมันจะเอาของให้เราสองอย่างนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดู นะ เป็นอาวุธอันแรกเดี๋ยว อันเนี้ยเราอ่ะ เนี่ย ผมแนะนำนะครับให้เราอ่ะใช้แก้วให้หมดก่อนนะครับแก้วมันจะมีวันหมดด้วยนะ ถ้าเราอ่ะใช้แก้วปุ๊บอ่ะเราอ่ะ เวลาเราเวลาเราโดนกัดจนแบบอะไรนะ เดี๋ยวนะ มันมันรู้สึกว่ามัน เวลาเราอ่ะเป็นแบบ หน้าจอดำๆแล้วนะครับเราต้องไปกัดคนที่มีชื่อสีขาวๆครับ แต่เกมเกมเนี้ยมันมีข้อเสียอย่างเอ้ย ข้อ ข้อเสียของเจ้านี่นะครับไม่ใช่ ตอนนี้กลับมาใหม่อีกทีหนึ่งเมื่อกี้มันค้างเลย ต้องกลับแล้วต้องเอาแล้วเข้าเกมใหม่เอาอยู่ไหน เนี่ยโดนสีส้มๆปุ๊บอะ ไอ้เจ้านั่นมันจะตาย มาดิมา มันไปนู่นแล้วอย่าไปโดนสีขาวๆนะครับมันจะเป็นการ ทำให้เรากลายเป็นปีศาจแต่ห้องนี้ห้ามกระโดดเลยนะครับเนี่ยห้องเนี้ยห้ามกระโดดเด็ดขาด มันจะดูดเราเข้าไปเลย มาที่ คาตานะอืม มาดิ มา สิ่งที่แรงที่สุดนะที่ว่าดูผู้คนมาเล่นมานะคือท่อนไม้ครับ <laughs> ท่อนไม้โคตรแรงนะครับผู้ชม ห้องเนี้ยไอ้ถ้าโดนเจ้าเนี้ยมันก็จะไม่เป็นอะไรนะครับแล้ว มาทำไมมาทำไม มาทำไมมาทำไมอ้าวโดนกัดอ่ะ ทำไม อ่าช่วยด้วยอ่า เพื่อนช่วยด้วยเพื่อน เพื่อน ช่วยด้วย เพื่อนช่วยด้วย เวลาเราจะเป็นนะมันจะ หน้าหน้าหน้า อ่าเดี๋ยวผมจะลองกระโดดให้ดูนะ เนี่ยมันจะ เวลาเราจะกระโดดมันจะเป็นมองเข้ามาในเนี้ยเลย เวลาได้ยินได้ ได้ยินเสียงแบบนี้นะครับเราต้องหาที่หลบตรงนี้นะครับหรือว่าผม ผมเจอบ้าในเกมอย่างนะครับเวลาเรานั่งเนี่ยเราโดนหินครับเราจะไม่เป็นอะไรเลย เวลาได้ยินได้ เขียนว่า get up อ่ะมันจะได้มันจะมีหิน พัดทับลงมา มันจะมีแบบ ใช่ไหม เวลาเราจะมาตรงนี้ เราห้ามกระโดดเลยนะ เออและอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าสมมติว่าเราเป็นปีศาจนะถ้าเราอ่ะมาอยู่ในเนี้ยตอนที่น้ำสีใสๆนะครับ เราอ่ะก็จะแบบ กลายเป็นมนุษย์เหมือนเดิม ด่านเนี้ยด่านเนี้ยมีคนแบบ มีคนเขาแบบ ไม่รู้ใช่ไหมก็เลยเข้ามาในนั้นก็ไม่ได้นะครับเราต้องเข้ามาตรงนี้นะครับมาตรงนี้ เออ เราต้องเข้ามาตรงนี้นะครับแล้วเราก็ ถ้าสมมติว่าเราโดนกัดเราเราทิ้งหน้าจอแล้วอะเราไม่รู้ว่าเราเป็นอะไร มันจะมีช่องที่หนึ่งนะครับมันจะเป็นป้าย ออกมานะครับเนี่ยมันจะเป็นป้ายแบบเนี้ย หรือไม่ก็หัวเราจะบิดไปสามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับ บิดไปหามนุษย์นะ มันจะบิดไปหามนุษย์ เออถ้ามาลองแล้ว เราเคยลองแล้ว เรากัดแค่ทีเดียวนะครับหรือว่าเขาโดนน้ำสีใสๆนะครับเนี่ยผมกัดเรียบร้อยแล้ว เราต้องกดลงหน้าจอตรงไหนก็ได้ถ้าเป็นมือถือ แต่ถ้าเป็นคอมก็ ก็กดตรงไหนก็ได้ เหมือนเกม simulator กินนี่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มา อ้าว ทำไม เดี๋ยว มันถือมีด เดี๋ยวนะ มันป้องกันตัวเองได้ ผมเพิ่งรู้ ผมเล่นได้ถึงค่ะ มา เรามาดูกันสิว่ามันจะป้องกันตัวเองได้ป่ะตอนเนี้ย หรือว่ามีดมันจำกัด มันจะมีอาวุธลับอีกอาวุธลับหนึ่งนะครับ ที่แบบมันอยู่ในแมปมันไม่มีการซื้อได้ คืออาวุธปืนนะคะ มันจะมีอยู่ในแมปแมปหนึ่งนะครับ คือแมปลาวา แล้วเรา obby ไปนะ มันจะมีแบบอะไรนะ เป็น map map ให้เรากระโดดลงไปนะครับ แล้วก็มันจะมีปืนอยู่ข้างๆครับปืนเนี่ยโคตรโหดเลย มันจะคล้ายๆปืนลูกซอง มาดิ เฮ้ย มีดเหรอฮะ